เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะคะเป็นวันเปลี่ยนแปลงการปกครองพอดี ก็มีทีมคณะโฆษกของกระทรวงกลาโหมออกมาออกแถลงการณ์ค่ะ แถลงการว่าเชิญชวนคนที่เห็นต่างคิดต่าง ให้เข้าไปพูดคุยไปดื่มน้ำชากาแฟในกระทรวงกลาโหม ไม่มีใครรู้สึกนะคะว่าพื้นที่ของกองทัพพื้นที่ของกระทรวงกลาโหมเป็นสถานที่ปลอดภัยสำหรับประชาชน ขอให้ย้อนกลับไปดูปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ใครจะมั่นใจว่าไปแล้วจะไม่ถูกถุงดำคลุมหัวแล้วเอาตัวเข้าไปขังในค่ายทหาร เจ็ด วัน สิบ วัน เมื่อคราวที่เราต้องการท่านท่านหายไปไหนคะ คราวที่มีการขัดขวางคูหาเลือกตั้งมีการปิดกั้นมีการขโมยหีบบัตรเลือกตั้งขัดขวางการเลือกตั้งทำลายระบอบประชาธิปไตยนั่นแหละค่ะคือการทำลายความมั่นคงในประเทศพวกท่านหายไปไหนคะยอมรับเสียทีว่าการรัฐประหาร สิบสาม ครั้งที่ผ่านมาไม่ได้ทำให้ประเทศนี้ดีขึ้นเลยนะคะยอมรับเสียทีว่าประเทศนี้ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยลดวางอัตตาตัวตนของท่านลงบ้างเถิดค่ะขอบคุณค่ะ